หาดใหญ่วิทยาคารเนี่ยมาก็เป็นตึกเลย มีหอพักอย่างดี มีอาคารเรียนอย่างดี มีทุกอย่างอย่างดีหาดใหญ่วิทยาคารเนี่ยต้องการสร้างโรงเรียนที่มีความแตกต่างจากโรงเรียนที่มันมีอยู่แล้วเราทำหาดใหญ่วิทยาคารเพื่อเป็นแหล่งวิชาการเพื่อเป็นสนามในการดาวะเรื่องกำไรสูงสุด เรื่องกำไรนั้นเป็นผลพลอยได้ จากการประกอบการ
ครั้งหนึ่ง ผมเคยรับรู้ว่า หน้าที่ของมุสลิมนั้น คือการละหมาด การถือศีลอด การจ่ายซะกาต แล้วการไปทำฮัจญ์ แต่เมื่อผมได้มาเรียนหาดใหญ่วิทยาคาร ผมได้รับรู้ว่า หน้าที่ของมุสลิมนั้นมีมากกว่านั้นหาดใหญ่วิทยาคารสอนผมว่าอิสลามคือวิถีชีวิต อะไรก็ตามแต่ที่มุสลิมปฏิบัติ เมื่อสอดคล้องกับชาริอะห์ นั่นคือการเคารพภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนให้มาสัมผัสสถาบันแห่งการศึกษาภายใต้ระบบอิสลามหาดใหญ่วิทยาคาร กำลังรอพวกท่านอยู่ครับ
การศึกษาที่ดีย่อมผลิตคนที่ดี การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งวาญิบสำหรับมุสลิม บรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยอิสลามที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้เทียบเท่าที่นี่แล้ว การพบเจอสิ่งใหม่ๆที่คนข้างนอกไม่สามารถสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่ได้ รวมถึงระบบหอพักที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย
มาตั้งแต่ม หนึ่งก็รู้สึกประทับใจหลาย ๆ อย่างของโรงเรียน อย่างเช่นว่าเราได้ปฏิบัติศาสนกิจที่ว่าท่านรอซูลได้ทำเป็นสุนนะอย่างเช่นการละหมาดสุนัตหลังหลังละหมาดวายิบ แล้วก็การถือศีลอดสุนัตวันจันทร์วันพฤหัสการละหมาดยามุลไลแล้วก็กิจกรรมต่างๆอยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่สนใจจะมาสมัครที่นี่ให้มาเรียนกันเยอะๆ
ก็ก็ผมก็อยากให้ พี่น้องเยาวชนทุกคนนะครับ ได้เข้ามาเรียนโรงเรียนนี้ ก็เยาวคก็พร้อมเสมอนะครับ ที่จะทำให้เยาวชนทุกคนเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์แต่อยู่ที่ว่าพวกคุณพร้อมหรือเปล่าที่จะเข้ามาในเยาวค
สิ่งที่ได้เพิ่มมาจากเรียนให้การก็คือ แกได้อ่านดูอาดูอาเช้าก็คือเช้าเย็น ทุกวันหลังจากกลับแล้วก็จะกลับมาถึงเนี้ย จะ ดูอาเช้าเย็นยังไม่เคยไม่เคยทิ้ง
ว่าถ้าหากว่าใครอยากที่ว่า อยากที่ให้ลูกมีระเบียบ ในการเป็นอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันนะเมื่อลูกกะนี่รู้สึกว่ากะพอใจ ชอบในด้านว่ายกขึ้นมาตอนเช้ามีการอ่าน มะสุรอดบทนิเกตเช้าเย็นพอใจตรงนั้นอีกจุดนึงแล้ว
โรงเรียนในเพียคารก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ ที่ท่านควรจะพิจารณาแล้วก็ส่งลูกไป ไปไปเรียน